หากใครกำลังหาร้านอาหารอร่อยๆวิวทะเลชมพระอาทิตย์ตกและถ่ายรูปปังๆแล้วก็
วันนี้เอามีทั้งคาเฟ่และก็ร้านอาหารมาแนะนำค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พาคุณคุณมาทานอาหารกันที่ร้าน Beach Walk นะคะ นี่ระหว่างทางก็จะมีต้นส้มด้วยนะคะ แล้วก็มีต้นสนแบบให้ความร่มรื่นสบายตา และจะบอกเลยนะคะว่าที่นี่ไม่ได้เป็นเพียงแค่ร้านอาหารค่ะ
มาก
แต่ยังเป็นคาเฟ่ริมทะเลที่น่ามาที่สุดแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรีเลยใครที่อยากจะสูดอากาศแบบวิวทะเลได้อย่างเต็มปอดนะคะ
หรือ
ก็สามารถที่จะพักค้างคืนได้เพราะว่าที่นี่เขามีที่พักไว้รองรับเหมือนกันค่ะข้อดีของที่นี่ที่แอลชอบมากๆก็คือจะเป็นชายหาดส่วนตัวเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
จะมาพักผ่อนก็ได้นะคะ หรือจะมาทานข้าวกับครอบครัวก็ได้ค่ะ ซึ่งร้านเขาก็จะกว้างขวางนะคะ มุมคาเฟ่เขาก็สวยอลังการมากคุณคุณคุณดูสิเรียกได้ว่ามาที่นี่ก็คือสามารถถ่ายรูปได้ทุกมุมแล้วก็ปังทุกมุมเลยนะ
เรียก
และเมนูที่แอลสั่งมาในวันนี้นั่นก็คือกาแฟในมะพร้าวน้ำหอมนะคะ
ค่ะ
คุณคุณคือสำหรับแอลอร่อยมากชอบมากๆเลย หลังจากที่เรานั่งรอเวลาให้พระอาทิตย์ตกอยู่นะคะ บรรยากาศข้างนอกก็สวยมากค่ะ คุณคุณแอลก็เลยเดินออกมา รับลมชิลๆริมทะเลกันนะคะ จะบอกว่าที่นี่ถ้าเกิดว่าใครมีเด็กๆจะต้องชอบมากๆ เพราะว่าเขามีสวนน้ำขนาดเล็กนะคะ อยู่ริมทะเลให้น้องๆได้เล่นน้ำกันได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะไฮไลท์ของที่นี่นอกจากจะเป็นมุมในร้านคาเฟ่ที่สวยอลังการแล้วนะคะ ซุ้มริมทะเลเขาก็สวยมากค่ะ คือเป็นจุดที่ห้ามพลาดเลยสำหรับสายถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อาหารเขาก็หลากหลายมากๆค่ะ น่ากินทั้งนั้นเลย และนี่คือหน้าตาของเมนูต่างๆที่แอลสั่งมาในวันนี้นะคะ จะบอกว่าทั้งสดทั้งอร่อยทั้งแบบหน้าตาเขาคือรสชาติได้หมดเลย กินไปดูพระอาทิตย์ตกไปค่ะคุณคุณคือมันเป็นอะไรที่แบบโอ้ย feel good มากๆ ใครที่ติดตามคลิปของแอลอยู่จะสัมผัสได้ว่าแอลจะชอบมาแถวแถวหาดวรรณภาบ่อยมาก เพราะอะไร เพราะว่าตอนเย็นพระอาทิตย์ที่นี่เขาตกสวยมากค่ะคุณคุณดูสิ แล้วก็คือแอบเสพติดไปแล้วด้วยนะคะ รู้สึกว่าคนไม่ค่อยเยอะ ปิดท้ายค่ำคืนนี้กันที่อีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะ
ค่ะ
นั่นก็คือการโชว์ควงกระบองไฟแล้วก็การจุดพลุนั่นเองค่ะ จะบอกว่าเป็นอะไรที่ประทับใจและก็ดีงามมาก